สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับครูเอ๋ ดรกุลวดีทองไพบูลย์นักจิตวิทยาคลินิกนะคะ วันนี้นะคะตอนที่ครูเอ๋ไปแบบเหมือนพยายามหาแบบว่าเอ้ยวันนี้อยากคุยเรื่องอะไรดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลอง search อินเทอร์เน็ตนะคะ ดูว่าแล้วก็มีมีไอ้เนี่ยค่ะมีคำหนึ่งที่มันขึ้นมานะคะ แล้วครูเอ๋ก็สนใจทันทีเลย เขาเรียกว่า quiet quitting นะคะเออ quiet เนี่ยก็แปลว่าเงียบใช่ไหมคะ quitting นี่ก็คือเหมือนคล้ายๆแบบถ้าอยู่ในระบบของการทำงานนะ quit นี่ก็คือการลาออก การล้มเลิก การแบบหยุดพยายามแล้วเรา quit เวลาเราทำงานอยู่อย่างเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกว่า เออเราแบบอยากอยากอยากไม่อยู่แล้วอะอยากลาออกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ลาออก เราก็ยังยังอยู่ในที่ทำงานนั้น แต่เรา quiet quitting ก็คือเราก็ค่อยๆเหมือนค่อยๆแบบทำตัวออกห่างทีละนิดทีละนิดแบบอย่างเงียบๆนะคะเออจริงๆเนี่ยมันเริ่มมาจากบริบทของการทำงานเนาะแต่แต่ที่ครูเอ๋ไปเห็นบทความเนี่ยค่ะครูเอ๋ว่ามันน่าสนใจตรงที่เขาเอาคำนี้มาใช้กับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ในเชิงของ romantic relationship นะคะอย่างเงี้ยว่าเอ้ยเออจริงๆแล้วเนี่ยในความสัมพันธ์อ่ะมันก็มีแบบนี้เหมือนกันนะคะที่เราเรียกว่า quiet quitting นะคะก็คืออ่าบางทีเนี่ยเรายังอยู่ในความสัมพันธ์นั้น แต่ว่ามันเริ่มมีความเหินห่างใช่ไหมคะมันเริ่มมีความรู้สึกเหมือนเหมือนแยกตัวออกมาเหมือนฉันแบบไม่ได้อยากจะแบบเหมือน engage หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์นั้นอีกต่อไป แต่ก็ไม่ได้เลิกราซะทีเดียวนะคะครูเอ๋ก็เลยคิดว่าเออมันน่าสนใจจังเลยเนาะก็เลยลองอ่านอ่านดูนะคะก็เลยวันนี้ก็อยากจะเอาไอ้ข้อมูลตรงนี้มาแชร์นะคะแล้วก็มันก็จะมีเหมือนกับว่าเอ้ยสังเกตยังไงว่าความสัมพันธ์เนี้ยหรือว่าคู่ของเราหรือแฟนของเราเนี่ยเขากำลังอยู่ใน moment แบบนี้หรือเปล่าก็คือกำลัง quiet quitting อยู่หรือเปล่านะคะเราจะได้นำไปสังเกตได้เนาะค่ะอ่ะมาเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะว่า quiet quitting เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับอะไรบ้างเนาะบางครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสร้างพื้นที่นะคะ boundary นะคุณเอกชอบใช้คำนี้บ่อยๆนะคะ boundary คือพื้นที่ของเราพื้นที่ของเขาใช่ไหมคะคนทุกคนมี boundary มีขอบเขตของตัวเองแล้วมีพื้นที่ส่วนตัวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะเวลาคนเราเริ่ม quiet quitting เนี่ยเริ่มเริ่มเหมือนจะทำตัวออกห่างเนี่ยค่ะเนาะเขาก็จะสร้างไอ้ boundary ตรงนี้อันนี้อาจจะเห็นเป็นสัญญาณแรกเลยก็ได้นะคะว่า boundary ที่มันอาจจะแบบว่า เหมือนก่อนหน้านั้นอาจจะไม่ได้แบบ ชัดเจนอย่างนี้นะคะหรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้อาจจะไม่ได้มากขนาดนี้จนกระทั่ง boundary เนี่ยมันอาจจะจากที่แบบว่าเป็นแค่แบบพื้นที่ของเราพื้นที่ของเขาเนี่ยมันกลายเป็นกำแพงขึ้นมาเลยนะคะมันก็เป็นกำแพงละจากที่แบบว่าเอ้ยเราต่างคนต่างมีพื้นที่ของกันและกันซึ่งจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ดีนะคะในทุกความสัมพันธ์เนี่ยว่าเรามี boundary ของเราเองเรามีขอบเขตของเราเองเนี่ยค่ะแต่พอมันเริ่มเยอะขึ้นมาเวลาเราเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้แบบอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้หรือว่ามีอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ยไอ้ boundary ตรงนั้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเป็นกำแพงใช่ไหมคะเหมือนกับว่าฉันแบบเริ่มห่างเหินละฉันมีกำแพงที่ตั้งขึ้นมาละเหมือนกับว่าไม่ได้อยากเข้าไป engage อยากเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์อยากเข้าไปทำกิจกรรมร่วมกันมันก็จะกลายเป็นกำแพงขึ้นมานะคะเนาะสัญญาณอื่นๆนะคะที่อาจจะแสดงให้เห็นได้ว่าเอ้ยอันเนี้ยกำลังอยู่ใน moment ที่เป็น quiet quitting หรือเปล่านะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าไงนะ การแสดงความรักอ่าเรียกว่าการแสดงความรักดีกว่า affection นะคะ ให้ดูเลยนะคะ เรื่องของของไอ้การสัมผัสในเรื่องร่างกาย physical affection การแสดงความรักเนี่ยค่ะ มันจะเริ่มน้อยลงนะคะ หรือไม่มีเลยหายไปเลยใช่ไหมคะ แบบไม่จับไม้จับมือแล้ว ก่อนหน้านั้นเคยออกไปสมัยว่าความรักยังหวานชื่นนี่เดินจับมือกันทุกวันเลย หรือไม่ก็มีโอบบ้าง เวลาพูดคุยมีแตะเนื้อต้องตัวอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนี้หายไปหมดเลยนะคะ หรือมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ อันนี้เป็นสัญญาณแรกนะคะ อันที่สองนะคะก็คือ ไม่ใส่ใจ พอถึงจังหวะที่มัน quiet quitting แล้วในอีกหนึ่งสัญญาณที่จะเห็นนะคะ ก็คือเขาเริ่มไม่ใส่ใจเรา แม้กระทั่งว่านั่งอยู่ด้วยกันในห้องเดียวกันเนี่ย ก็เหมือนอยู่กันคนละโลกนะคะ อย่างเช่น เขาก็จะสนใจดูแต่ซีรีส์ของเขา หรือดูบอลของเขา หรือทำกิจกรรมของเขาไป อยู่ท่องอินเทอร์เน็ตของเขาเองอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ห้องเดียวกันก็ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ด้วยกันเลย ความใส่ใจมันก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ไม่ถามคำถามไม่พูดไม่แบบไม่ไม่สนใจอย่างบางครั้งเนี่ยเราสังเกตใช่ไหมคะว่าเออบางทีเราไปทำงานกลับมาเราเล่านู่นเล่านี่ให้ฟังเนี่ยเออแฟนเราเขาก็สนใจไถ่ถามใช่ไหมคะว่าเออเป็นยังไงคุณโอเป็นยังไงบ้างหรือว่าเออวันนี้เป็นยังไงไปทำงานมาหรือวันนี้ได้ไปทำนู่นทำนี่มาวันนี้ ไปรับงานใหม่มาเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็มาสนสนใจไถ่ถามใช่ไหมคะพอไอ้ตรงนี้มัน drop ลงนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งอีกหนึ่งสัญญาณเหมือนกันนะคะว่าความสนใจไม่ทงไม่ถามไม่ไม่อยากจะรู้นะคะว่าเอ้ยชีวิตของเราอ่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้ของเราอ่ะเป็นยังไงบ้างก็คือไอ้ความอยากรู้อยากเห็นตรงเนี้ยมัน drop ลงมันหายไปนะคะ อีกหนึ่งสัญญาณนะคะก็เรียกว่าอาจจะเรียกว่ายังไงนะเหมือนแบบมี มีความ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า daydreaming นะคะก็คือ มีมี daydreaming เนี่ยถ้าเกิดแปลตรงๆโดยก็คือแบบฝันกลางวันใช่ไหมคะแต่จริงๆมันไม่ใช่ลักษณะแบบฝันกลางวันจริงๆเหมือนกับว่าเชิงจิตใจอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าเขาไปอยู่อีกสเปซหนึ่งเลยอ่ามีแบบในเชิงเชิงเชิงจิตใจอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบอีกสเปซหนึ่งที่ไม่มีเราอยู่ในนั้นด้วยนะคะก็คือเขาก็จะแบบว่าคิดจินตนาการในโลกของเขามีแต่เขาเพียงคนเดียวอาจจะไม่ได้เห็นเราในโลกของเขาด้วยนะคะเนาะ อันต่อไปสัญญาณอีกหนึ่งอันนะคะก็คือ ไม่ต้องการที่จะแบบว่า ต้องต้องมายุ่งอะไรกับเรามากมายนักหนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราถามคำถามเขาเราขอความเห็นอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนกับเออเออยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออทำตามใจเลยอย่างนี้ก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนไม่ค่อยอยากจะมายุ่งเกี่ยวกับเราเท่าไหร่นะคะแล้วในที่สุดแล้วเนี่ยเวลาที่เขาใช้กับเราเนี่ยค่ะมันจะค่อยๆน้อยลงนะคะคือไม่อยากที่จะใช้เวลากับเราเนาะอย่างวันหยุดอย่างเงี้ยเออเขาออกไปทำอย่างอื่นดีกว่าเขาออกไปวิ่งออกไปออกกำลังกายออกไปทำนู่นทำนี่ของเขาดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะแป๊บเดียวหมดวันแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่อยากที่จะใช้เวลากับเราแม้กระทั่งวันหยุดอย่างเงี้ยค่ะวันหยุดสุดสัปดาห์หรือว่าวันหยุดยาวอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาก็อาจจะไม่มีความรู้สึกหรือว่ามีความอยากที่จะใช้เวลาตรงนั้นน่ะ ไปทำนู่นทำนี่ไปทำกิจกรรมร่วมกันกับเรานะคะ พวกนี้ค่ะเป็นสัญญาณนะคะเป็นสัญญาณที่บอกว่าเอ้ยเนี่ยบางทีเนี่ย คู่ของเราหรือแฟนของเราเนี่ยเขากำลังอยู่ใน moment นี้หรือเปล่าที่เราเรียกว่า quiet quitting ใช่ไหมคะก็คือเหมือนกับว่าเริ่มห่างเหินละเริ่มรู้สึกว่าเออจริงๆในความสัมพันธ์เนี้ย เราก็อาจจะไม่ได้อยากจะอยู่ใช่ไหมคะเหมือน quitting เนี่ยก็คือฉันอยากออกแล้วอย่างเงี้ยแต่ว่า ในเชิงปฏิบัตินะก็คือเขาไม่ได้ออกเขาก็ยังแบบเป็นแฟนเราอยู่เขาก็ยังยังอยู่กับเรายังอยู่ในความสัมพันธ์นี้แต่ว่าใจของเขาอะไปแล้วนะคะซึ่งมันแย่นะคะแย่พอๆกันกับการที่เหมือนกับว่าการหย่าขาดเลยเขาบอกว่า quiet quitting เนี่ยมันก็เหมือนกับการหย่าขาดทางอารมณ์นะคะในเชิงจิตใจอย่างเงี้ยค่ะในเชิงอารมณ์อย่างเงี้ยเราเหมือนหย่าขาดจากกันแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่าเรามีความผูกพันทางอารมณ์ต่อกันและกันนะคะซึ่งในหลายๆคู่เนี่ยมันมันดู การอยู่ในภาวะแบบนั้นเนี่ยมันทำให้รู้สึกไม่ดีมากๆเลยนะคะไม่ดีมากๆเพราะรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยคู่ของเราอ่ะเขาไม่ได้อยากจะมีอะไรกับเราเขาไม่ได้อยากรู้สึกอะไรเขาไม่ได้รักเราแล้วด้วยซ้ำไปอย่างเงี้ยค่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะวันนี้ที่ครูเอ๋อยากเอามาแบ่งปันนะคะก็คือสัญญาณพวกนี้เนาะให้เรารู้ว่าเอ้ยบางทีเนี่ย มันมีโมเมนต์แบบนี้อยู่นะคะเราได้สังเกตเนาะสังเกตแล้วก็เนี่ยค่ะเพราะว่าถ้าเราสังเกตเห็นเร็วใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยใช่ไหมคะความสัมพันธ์ที่ดีเนาะที่ครูเอ๋เคยพูดไปแล้วในหลายๆคลิปเนี่ยค่ะว่าหนึ่งในปัจจัยที่ของความสัมพันธ์ที่ดีก็คือการที่เราสามารถพูดคุยกันได้ใช่ไหมคะมีการสื่อสารพูดคุยถึงประเด็นต่างๆที่มันขึ้นมาในความสำคัญปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยถ้าเราเห็นสัญญาณแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วเราเริ่มพูดคุยกันตั้งแต่แรกเนี่ยค่ะเราก็จะนำไปสู่นะคะการแก้ไขร่วมกันนะคะซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยครูเอ๋เชื่อว่ามันแก้ไขได้นะคะแล้วเราก็จะนำมาสู่ความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ยั่งยืนได้ต่อไปนะคะวันนี้ก็เวลาหมดแล้วนะคะครูเอ๋ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะเจอกันครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ